โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะพิเศษนิดนึงครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมา Update ข่าวสารให้กับเพื่อนๆกันครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารทางด้านเว็บ หรือว่าไม่ได้ตามข่าวในกลุ่มสักเท่าไหร่นะคือวันนี้เนี่ยทางเพจ Official นะครับเขาก็มีประกาศข้อมูล Update ใหม่มาแล้วครับซึ่ง Update ในรอบนี้บอกเลยครับว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คาดคิดอยู่แล้วนะครับว่ามันจะมานะก็ไปดูกันเลยครับ
俺の大切なもんを傷つけんな。
私は大切なものすべてを守りたいです。私は大切なものすべてを守りたい。
私は十戒、純血のデリエリ。ケツから言ってお前を殺す。
ก็เป็นยังไงบ้างครับ ใช่แล้วครับ รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ Final Boss เมลิโอดัสและอลิซาเบธนะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มาพร้อมกันทีเดียว สอง ตัวเลย และนอกจากนั้นในช่วงท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ตัวละครที่กำลังจะ Update เข้ามานะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเดริเอลีนั่นเองนะครับสำหรับคลิป Final Boss เนี่ยผมบอกเลยนะดูกี่ทีก็รู้สึกแบบขนลุกนะครับก็ในวันนี้นะครับทางเว็บเนี่ยเขาก็จะมี Update ข้อมูลพื้นฐานของ Final Boss ในรอบนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ Final Boss ทั้ง สอง ตัวจะเป็นธาตุสีฟ้านะแต่ว่าเนื่องจากมีเอกลักษณ์พิเศษนะครับทำให้เอฟเฟกต์ได้เปรียบเสียเปรียบธาตุจะไร้ผลนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจัดทีมสีอะไรก็ได้นะครับสีฟ้าสีเขียวหรือว่าแม้แต่สีแดงนะครับมันก็จะไม่เสียเปรียบแต่อย่างใดนะเพราะฉะนั้นเราสามารถจัดได้อย่างอิสระเลยครับและนอกจากนั้นบอสจะกันสถานะกัดกร่อนหมดสติและสาปให้เป็นหินนะครับซึ่งสถานะแช่แข็งเนี่ยสามารถใช้กับบอสได้นะแต่ว่าเมื่อเริ่ม turn ทุกครั้งนะครับเมลิโอดัสจะสามารถฟื้นฟูเอฟเฟกต์แช่แข็งตัวเองได้นะครับและเมื่อเกจไม้ตายของเมลิโอดัสต่ำกว่า สี่ จุดจะคุ้มกันเอฟเฟกต์ใช้ skill โจมตีไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น passive เหมือนเมลิโอดัสมารฟ้าเลยครับสำหรับระดับความยากในรอบนี้นะครับ Hard จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น extreme หนึ่งแสนสี่หมื่น และ Hell อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น แต้มครับข้อมูลที่สำคัญนะครับใน phase แรกเมลิโอดัสจะใช้โต้กลับเฉพาะ skill ที่มีเอฟเฟกต์ debuff นะครับถ้าไม้ตายของอลิซาเบธจะมอบ buff เยียวยาที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตปริมาณมากได้นะครับซึ่งข้อแนะนำของเขานะเขาบอกว่าเราสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของอลิซาเบธได้ด้วยการแช่แข็งนะครับส่วนใน phase ที่สองนะครับเมลิโอดัสจะใช้โต้กลับกับทุก skill นะครับส่วนเอลิซาเบธจะใช้ skill ที่ทำให้ศัตรูทั้งหมดไม่สามารถใช้ skill buff และ debuff ได้นะครับ ระวังการติด debuff เนื่องจากการใช้ skill โจมตีของอลิซาเบธและท่าไม้ตายของเมลิโอดัสที่มีเอฟเฟกต์ล้างผลาญนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ล้างผลาญเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถสร้างความรุนแรงตาม debuff ที่ติดอยู่บนตัวเป้าหมายนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถอน debuff ทั้งหมดออกครับก็ของที่แลกได้ในรอบนี้นะครับก็จะเป็นตามนี้เลย ซึ่งของหลักๆที่ทุกคนควรแลกไว้ก่อนนะอย่างแรกที่สุดเลยครับก็จะเป็น costume ทั้งเมลิโอดัสกับอลิซาเบธครับตรงนี้นี่พลาดไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นชุด costume ยู อาร์ แบบฟรีๆนะครับส่วนของต่อมาที่ควรจะแลกไว้นะครับก็จะเป็นหินอัปเกรด ยู อาร์ นะกับคอนไบเซลครับแล้วก็ทั่งครับส่วนของอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถแลกได้ตามที่เพื่อนๆขายเลยนะแต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับเอาจริงคือเราก็ควรจะลงแลกทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะแล้วก็นอกจากนั้นครับรอบนี้ก็ไม่พลาดนะครับมันจะมีอันดับ ranking ด้วยซึ่งของรางวัลก็จะตามนี้เลยครับสำหรับใครที่อยากได้เพชรทั้งหมด สามสิบห้า เม็ดนะครับเพื่อนๆจะต้องพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับเราก็จะได้เพชรทั้งหมดแล้วส่วนใครที่หวังสูงหน่อยเนี่ยก็อาจจะมาหวังที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้สร้อย เอส เอส อาร์ สอง อันกับหิน ยู อาร์ นะครับอีก ห้า ก้อนด้วยส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ค่อนข้างดีครับเพราะว่าได้คอนไบเซลมา สิบ อันกับทั่งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ อันเลยนะสำหรับ Final Boss Season สี่ นะครับเมลิรัสมานกับอลิซาเบธนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปสองทีมที่คนญี่ปุ่นเขาใช้กันนะว่ามีทีมอะไรบ้างครับซึ่งทีมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมแนะนำจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะเป็นทีมที่เขาใช้เป็นหลักกันครับโดยเว็บแรกที่เราจะไปดูกันเนี่ยเราก็จะมาดูที่เว็บเกมวิดนะครับสำหรับระดับความยากเนี่ยผมจะดูเพียงแค่ระดับ Hell นะเพราะว่าระดับอื่นเนี่ยเราก็สามารถใช้ทีมระดับ Hell เอาไปใช้สู้ได้เหมือนกันครับใครที่ต้องการทำสกอร์อันดับ ranking สูงๆนะครับทีมที่เขาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นทีมนี้เลยครับจะมีเป็นเจริโก้โกเทอร์แดงเมอร์ลินแดงและอาริโอนี่เขียวนะครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ปั้นตัวไหนเนี่ยผมบอกเลยนะปั้นรอได้เลยครับสำหรับ Final Boss เนี่ยมันเอาจริงๆมันก็น่าจะมาอาทิตย์หน้าแหละเพราะเขาบอกมาขนาดนี้แล้วนะครับส่วนตัวละครอื่นๆที่เราสามารถใช้แทนได้นะครับก็จะเป็นป่านะทั้งสองสีเลยทั้งเขียวทั้งแดงนะครับตรงนี้ ส่วนทีมเก็บแต้มปกตินะครับอันนี้เนี่ยตัวละครของเซิร์ฟเรายังไม่เข้านะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอข้ามไปแล้วกันแล้วก็ต่อมาครับอันนี้จะเป็นคลิปที่เขาลองสู้ให้ดูนะโดยทีมที่เขาใช้ก็จะเป็นทีมป่าแดงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักที่เขาใช้นะจะเป็นป่าแดงโกเทอร์แดงกุสตาฟเขียวและเจริโก้แดงใส่ support ช่องที่สี่ครับส่วนตัวละคร support ก็จะตามนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวละครที่เขา recommend เฉยๆนะต่อมาตัวอย่างปาร์ตี้ที่สองนะครับจะเป็นน้องวาเลนติเขียวป่าเขียวเมอร์ลินเขียวแล้วก็ฮาวเซอร์แดงครับก็สำหรับเว็บเกมวิดก็จะมีแนะนำทีมประมาณนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของเว็บ Alterma กันบ้างนะครับสำหรับเว็บ Alterma เนี่ยเขาจะมีบอกคะแนนค่าเฉลี่ยที่ทำได้ในแต่ละทีมด้วยนะสำหรับทีมแรกที่แนะนำของเว็บ Alterma นะครับจะเป็นคิงฟ้ากุสตาฟเขียวเอสคานอแดงแล้วก็เจริโก้แดงครับโดยทีมนี้คะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะต่อมาทีมที่สองครับทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมเก็บคะแนนนะครับ จัดอันดับ ranking ตัวละครที่ใช้ก็จะเหมือนเว็บเกมวิทเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทีมนี้แหละน่าจะเป็นของจริงนะ ตัวละครที่ใช้หลักนะครับจะเป็นเจริโก้เมอรินแดงโกเทอร์แดงแล้วก็อาริโอนี่เขียวครับคะแนนเฉลี่ยทีมนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกเงื่อนไขนิดนึงด้วย คือของเขาจะใช้เป็นของ ยู อาร์ set นะครับเซต crit damage นะส่วน option เสริมเนี่ยก็จะเป็น crit damage เช่นกันครับและที่สำคัญเจริโก้เนี่ยจะเป็น ulti max นะครับส่วนเมอรินแดงเนี่ย ulti จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งครับต่อมาก็จะเป็นโกเทอร์นะครับโกเทอร์ของเขาเนี่ยจะเป็น ulti max นะใส่เซต Iron Wall นะครับหรือว่าเซต defense โดย option เซตของโกเทอร์จะเน้นเป็นอัตราทนทานนะครับและตัวสุดท้ายอาริโอนี่ครับอันนี้ก็ใส่ของอะไรก็ได้ตามที่มีเลยนะสำหรับอาหารที่เขากินนะครับจะกินเป็นอาหารเพิ่ม Critical Damage ครับสำหรับทีมหลักๆที่เว็บ Ultima แนะนำก็จะมี สอง ทีมนั้นนะต่อมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นสรุปตัวละครสายโจมตีที่เขา recommend ทั้งหมดนะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นเดลิเอริแดงนะครับตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เขาใส่ลูกแก้วผิดครับเขาใส่เป็นสีเขียวมาแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็นเจริโก้เขียวนะครับสำหรับเจริโก้เขียวเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญ ulti ของเจริโก้เนี่ยเราน่าจะอัพมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นป่าเขียวนะครับป่าแดงและตัวสุดท้ายบันกระบองฟ้าครับสำหรับตัวละครที่ผมไม่พูดถึงเนี่ยก็คือตัวละครที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเราในตอนนี้นะส่วนตัวละคร support นะครับที่แนะนำในรอบนี้ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวละครสายแช่แข็งนะครับก็จะมีเป็นเมอร์ลินแดงครับและตัวละคร buff ทุกสถานการณ์อย่างโกเทอร์แดงนะครับซึ่งใครที่ไม่มีเมอร์ลินแดงก็สามารถมาใช้เป็นกูสตาฟแทนได้เช่นกันครับนอกจากนั้นก็ยังมีเป็นเอทอรัซ่าเขียว วาเลนติเขียวแล้วก็คิงฟ้านะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับทีมเลยและกลุ่มสุดท้ายจะเป็น support ตัวที่สี่นะครับก็จะมีเป็นเฮาเซอร์อาริโอนี่เขียวเจริโก้แดงเจริโก้ฟ้านะครับสำหรับสี่ตัวนี้เนี่ยคือใส่มาเร่ง damage ให้ทีมโดยเฉพาะทั้งนั้นเลยนะครับตัวละครสาย support ตัวที่สี่ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆปั้นทิ้งไว้เลยนะทั้งอาริโอนี่เจริโก้แดงเจริโก้ฟ้านะครับสามตัวนี้เนี่ยได้ใช้งานบ่อยแน่นอนสำหรับ content ที่ต้องการเก็บคะแนนนะครับก็สุดท้ายนะครับเว็บออเทอร์มาตรงนี้เนี่ยเขาก็มาสรุปทีมที่แนะนำอีกทีหนึ่งนะก็จะมีเป็นทีมเดลิเอลีแดงนะครับทีมแรกใช้เป็นเดลิเอลีแดงเมอรินแดงโกเทอร์แดงเจริโก้แดงครับต่อมาก็จะเป็นทีมที่แนะนำทีมแรกที่ได้ สองพันห้าร้อย แต้มเฉลี่ยนะจะเป็นเจริโก้เขียวเมอรินแดงโกเทอร์แดงแล้วก็อาริโอนี่เขียวครับและอีกทีมหนึ่งนะครับทีมสุดท้ายจะเป็นเอเทโรซาเขียววาเลนติเขียวป่าเขียวอาริโอนี่เขียวครับซึ่งอาหารที่กินเนี่ยเขาแนะนำเป็นอาหารดูดเลือดนะครับสำหรับทีมสุดท้ายอันนี้สำหรับของรางวัลเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเขาแจกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าสำหรับของที่แลกได้นะหลักๆเลยจะเห็นได้ว่าเหมือนกับเซิร์ฟเรามากครับแต่ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะไม่มี costume ของอลิซาเบธอยู่นะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับอลิซาเบธเนี่ย costume ถ้าใครที่อยากได้นะครับทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นของค่อนข้าง rare ครับไม่ใช่ของที่ทุกคนจะจับต้องได้นะเพราะคะแนนอันดับ ranking ของเพื่อนๆจะต้องอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถรับ costume ของอลิซาเบธได้ ซึ่งเซิร์ฟเราต้องบอกว่าเขาปรับมาค่อนข้างดีนะ คือทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึง costume ได้หมดครับ ไม่จำเป็นว่าทีมเราต้องเก่งของต้องครบ ถึงจะสามารถครอบครองได้นะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆครับ ก็สำหรับข้อมูลของ Final Boss ดัตมานกับอลิซาเบธผมก็จบเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็ไปดูข้อมูลของเดลิเอลิกันต่อดีกว่าครับสำหรับเดลิเอลิที่เขาพูดถึงก็จะเป็นเดลิเอลิแดงนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราอาจจะต้องคิดเผื่ออีกนึงครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ ซึ่งจากตู้ที่ผ่านๆมานะครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครบัญญัติทุกตัวเนี่ยมันลงมาทีมาแบบเป็นคู่แพ็คคู่ตลอดนะตัวเก่ากับตัวใหม่ ซึ่งเดลิเอลิของเซิร์ฟ Japan เนี่ยมันก็จะมี สอง สีแล้วนะครับ จะเป็นสีแดงกับสีเขียวครับสำหรับตัวละครสีแดงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครลง Gacha part ที่ สอง และตัวสุ่มเผ่าพันธุ์ของพวก fairy ด้วยนะครับ ใครที่ดองไว้เนี่ยถ้าเกิดเดลิเอลิแดงเข้าตู้ก็สามารถไปรอลุ้นรับได้นะ ส่วนเดลิเอลิเขียวมันก็จะลงตู้แลกเหรียญนะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอันดับคะแนนของทั้งเดลิเอลิแดงแล้วก็เดลิเอลิเขียวของทั้งสองเว็บเกมวิทแล้วก็อัลเทอร์มากันนะครับต้องบอกว่าเดลิเอลิเป็นบัญญัติในไม่กี่ตัวนะที่ทั้ง สอง ตัวเนี่ยมันอยู่ใน tier ชั้นสูงหมดเลยครับสำหรับเดลิเอลิแดงมันก็จะอยู่ tier เอส เอส เลยนะครับส่วนเดลิเอลิเขียวก็จะอยู่ tier S นะครับถือว่าสูงหมดเลยนะทั้ง สอง ตัว ต่อมาเรามาดูฝั่งอัลเทอร์มากันบ้างครับอัลเทอร์มาเนี่ยจัดอันดับให้เดลิเอลิแดงอยู่ใน tier เอส เอส เช่นกันนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับทางอัลเทอร์มาเขามีจัดอันดับหนึ่งในสิบด้วยนะเดลิเอลิแดงติดอันดับ top สิบ ตัวละครแข็งแกร่งที่สุดของเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะครับก็จะอยู่ในอันดับที่ เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรจะเปิดหาไหมนะครับสำหรับเดลิเอลิแดงบอกเลยว่าก็เป็นตัวละครที่ควรจะเปิดควรจะมีติดไว้ใน ไอ ดี นะ ส่วนเดลิเอลิเขียวนะครับทางด้านอัลเทอร์มาเนี่ยก็จะให้อยู่ใน tier S เช่นกันนะครับ ต่อมาเราก็มาดูรายละเอียดลึกขึ้นมาอีกหน่อยนะครับของเว็บเกมวิทนะ ซึ่งเดลิเอลิแดงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับคะแนนของเขาเนี่ยได้ สิบ เต็ม สิบ อยู่ใน tier เอส เอส rank นะครับสำหรับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับด่านความยากระดับสูงนะครับพวกบอสต่างๆ เก็บคะแนน ranking อะไรพวกนี้เนี่ยเดลิเอลิแดงถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับแล้วก็รองลงมาจะเป็น pvp นะครับได้อยู่ S บวกส่วนการฟาร์มกับ Passive ของเดลิเอลิแดงเนี่ยจะค่อนข้างแย่นะ จะอยู่ที่ B แล้วก็ C ครับสำหรับคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่ไปได้ดีนะครับบอสกระต่ายนะครับแล้วก็ Final Boss เมลิโอดัสที่กำลังจะมานะรวมไปถึงบอส guild นะครับทั้ง สอง ตัวเลยสำหรับเซตที่เขาแนะนำนิยมใช้กันนะครับก็จะเป็นเซตปกติเลยครับเซตโจมตีป้องกันโดยออปชันเสริมที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นออปชันพลังโจมตีกับพลังป้องกันเช่นเดียวกันนะครับต่อมาเรามาดูเดลิเอลิเขียวกันบ้างนะครับสำหรับเดลิเอลิเขียวเนี่ยคะแนนจะได้ เก้า เต็ม สิบ นะครับอยู่ที่ rank S ด่านความยากระดับสูงจะได้ A plus นะครับ pvp ได้ S ฟาร์มได้ A แล้วก็ Passive ได้ C ครับสำหรับตัวเขียวผมย้ำอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นตัวลงในร้านค้าแลกเหรียญนะแล้วก็คอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับของตัวเขียว ถ้าเกิดดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีนะแต่จะมีเพียงบอส เอ เน็ก ตัวเดียวเท่านั้นครับต่อมาเรามาดูฝั่งเว็บ Alterma กันบ้างนะครับสำหรับเว็บ Alterma เนี่ยเขาจะไม่ให้คะแนนเต็มนะคะแนน Daily Elite แดงจะได้อยู่ เก้าสิบห้า เต็มร้อยครับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับจะมี pvp ได้ S เลยครับ บอสกระต่ายได้ เอส เอส นะครับ Final Boss Merlin ได้ S แล้วก็ Final Boss Meliodas ได้ เอส เอส เช่นกันครับ เซตอุปกรณ์ที่แนะนำก็จะเหมือนกันเลยนะทั้ง สอง เว็บ แล้วก็มาดูเดลิเอลีเขียวกันบ้างครับเดลิเอลีเขียวเนี่ยคะแนนจะได้เกือบเกือบเท่ากันเลยนะของเว็บออเทอร์มาจะได้อยู่ เก้าสิบสี่ เต็มร้อยครับ ซึ่งคอนเทนต์ที่ไปได้ดีเว็บนี้เนี่ยเขาให้ pvp ได้ S นะครับ แล้วก็ Final Boss King ได้ S อีกเช่นกันนะครับ ก็หลังจากที่เราดูคะแนนความสามารถของ เดลิเอลีทั้ง สอง สีของทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู skill ของทั้ง สอง สีดีกว่า ว่าทำไมถึงได้คะแนนเยอะขนาดนี้นะครับสำหรับท่าแรกของเดลิเอลีแดงนะครับ จะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายอย่างรุนแรงนะ เป็นท่าโจมตีแบบเฉยๆเลยนะ ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเหมือนท่าของหัวหน้าเมลิโอดัสสีเขียวนะครับ ท่าที่สองครับจะเป็นท่า buff นะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับท่าของเอเลนฟ้าตัวละคร เอส อาร์ ที่เพิ่งแจกไปในกิจกรรมไททันนะ โดยที่ rank แรกนะครับจะสามารถเพิ่ม basic stat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง turn ส่วน rank สองเนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พร้อมกับได้หลบหลีกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง turn ด้วยนะ และที่ขั้นสุดท้ายครับจะได้ stat เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาถึง สาม turn นะครับ และแน่นอนว่าก็มีหลบหลีกให้เราด้วยนะครับสำหรับ ulti ของเดลิเอลีนะครับก็จะเป็นท่า Combo Star ครับซึ่งจะสามารถสร้าง damage ได้ หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ และมีความสามารถ Amplify อยู่ครับ Amplify เนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ buff ที่อยู่บนตัว เดลิเอลิหนึ่ง buff นะครับ ต้องบอกว่าเดลิเอลิเนี่ยเป็นตัวละครที่ buff แบบโคตรๆเยอะนะ ใครที่เคยดูเซิร์ฟ Japan หรือว่าดูคลิปมานะครับ จะเห็นได้ว่าเดลิเอลิส่วนใหญ่เนี่ย buff เขาจะเป็นแบบ สองสาม แถวตลอดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า passive ของเดลิเอลินั่นเองครับ Battle Power นะครับท่านี้เลยเดลิเอลิจะสามารถเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตัวเธอใช้ skill การ์ดนะครับ ซึ่ง buff มันจะหายไปก็ต่อเมื่อ turn ไหนที่เราหยุดใช้ skill การ์ดของเธอนะครับ และ buff เพิ่มพลังโจมตีอันนี้มันสามารถ stack ได้ถึง สิบ ครั้งนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้การ์ดเดลิเอลิติดกัน สิบ ตานะครับ attack ของเธอเนี่ยก็จะเพิ่มไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ส่วน passive บัญญัติของเดลิเอลินะครับ เธอจะสามารถลดการโจมตีระยะไกลได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะต่อมาเรามาดูเดลิเอลิเขียวกันบ้างนะครับสำหรับตัวสีเขียวนะครับ skill แรกเธอจะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับพร้อมกับลดเกจ ulti ได้หนึ่งเกจนะตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโคตรดีครับสำหรับท่านี้เนี่ยก็จะเหมือนท่าของเมอร์ลินเขียวเป๊ะๆเลยนะคือโจมตีพร้อมกับลดเกจไม้ตายของศัตรูครับและที่ rank สุดท้ายนะครับ rank สามเนี่ยจะสามารถลดได้ถึงสามเกจเลยครับส่วนท่าที่สองของเดลิเอลีนะครับจะสามารถโจมตีศัตรูแบบ เอ โอ อี ได้นะซึ่งที่การ rank สองกับ rank สามเนี่ยนอกจากโจมตีศัตรูแล้วนะครับยังสามารถเพิ่มเกจ ulti ของตัวเธอเองได้ด้วยครับสำหรับ ultimate ของเดลิเอลีเขียวก็จะเหมือนกับแดงเลยนะสำหรับ passive ของเดลิเอลีเขียวนะครับทำไมถึงเหมาะกับ pvp นะครับเพราะว่า passive นี้เลยครับมันเป็น passive ที่กวนมากๆนะคือศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถได้เกจ ulti จากการที่เราเลื่อนการ์ดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเดลิเอลิไป combo กับเอสทาโรซาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าจะป่วนอย่างมากนะคือศัตรูจะได้เกจไม้ตายยากโคตรๆครับส่วน passive บัญญัติก็จะเหมือนกันเลยนะครับคือลดการโจมตีของระยะไกลลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน pvp ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับอาหารของเดลิเอลีใครที่ต้องการเปิดเดลิเอลีนะครับแล้วก็อยากจะหาอาหารฟาร์มไว้ก่อนตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะมากครับเพราะว่า ตอนนี้มันลดด่าน free quest ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ซึ่งอาหารที่เธอกินก็จะเป็น Pepper Grill Chicken Wing ครับสำหรับส่วนผสม Pepper Grill Chicken Wing นะครับ ก็จะมีเป็นเนื้อไก่นะครับ พริกไทยแล้วก็ชีสนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Update ข่าวสารในวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ละกัน รู้สึกว่าพูดไปพูดมามันก็เริ่มจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ๋อแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำเพชรในมือให้แน่นๆครับ รอไปสุ่มเดลิเอลีดีกว่าครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
俺の大切なもんを傷つけんな。
私は大切なものすべてを守りたいです。私は大切なものすべてを守りたい。
私は実界純血のデリエリ。ケツから言ってお前を殺す。